สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงวันหยุดแบบนี้ป้าแป้งก็จะมาบอกว่าวันนี้ค่ะมีคนถามกันมาเยอะว่ากาแฟซาโตมิเนี่ยถ้าเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเนี่ยค่ะสามารถทานได้ไหมนะคะ บอกแบบนี้ค่ะสำหรับตัวกาแฟซาโตมิของเรานะคะ คนที่เป็นเบาหวานและเป็นความดันสามารถทานได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่อะค่ะเขาก็จะระดับคือมันก็เกิดจากอาหารการกินและที่สำคัญ เรามีในอันนี้ค่ะในกาแฟนะคะ จะมีตัวหนึ่งที่เป็นยอดฮิตมากเลยก็คืออินูริน ซึ่งอินูรินเนี่ยนะคะ มันเป็นใยอาหารธรรมชาตินะคะ เป็นใยอาหารธรรมชาติที่เป็นสารทดแทนความหวาน แต่ว่าสารทดแทนความหวานที่ร่างกายเราอะค่ะไม่สามารถดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานได้ และที่สำคัญคือกินเข้าไปให้ความหวานไม่ก่อให้เกิดความอยากหวานในอนาคตคือสารให้ความหวานตัวอื่นนะคะ จากถึงแม้ว่ามันจะเป็นสารทดแทนความหวานใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีผลในการกระตุ้นให้เกิดความอยากหวาน คือคุณกินอันเนี้ยมันแบบไม่มันใช้สารทดแทนความหวานก็จริง สมมุตินะคุณกินอาหารชนิดนึง แต่ว่ามันจะกระตุ้นสักแป๊บหนึ่งอ่ะมันจะกระตุ้นให้คุณอยากหวานเพิ่มขึ้นอีก แต่อินูรินไม่เป็นแบบนั้นค่ะ อินูรินคือสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นให้เกิดความอยากหวานตัวอื่น ต่อขึ้นไปอีก และที่สำคัญค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ไม่ทำให้ระดับน้ำตาลของคุณสวิงนะคะ แล้วที่สำคัญตัวอินูรินนะคะ ผู้ป่วยคนส่วนแพทย์อะค่ะก็จะใช้ในการที่รักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วย และนอกเหนือจากนี้ค่ะ อินูรินนะคะก็ยังมีส่วนช่วยในการทำให้คุณนะคะ เขาเรียกว่า ป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆ จากที่คุณแบบท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไปเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ดีด้วย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ แนะนำทานได้ ความดันค่ะ คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ความดันถ้าคุณเป็นคนที่ทานกาแฟได้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้กาแฟเนี่ยไม่ได้กระตุ้นหัวอะไรของคุณ คือคุณเป็นคนทานกาแฟได้ปกติ เพราะฉะนั้นคุณก็จะทานกาแฟซาโตมิของเราได้เช่นเดียวกันปกติ ในกาแฟซาโตมินะคะ จะไม่มีสารกระตุ้นใด ๆ ที่ทำให้ความดันของคุณนะคะ เพิ่มขึ้นหรือทำให้คุณเวียนหัวคลื่นไส้ใจสั่นหรืออะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ เป็นถ้าคุณทานกาแฟสดปกติได้ ก็จะทานกาแฟซาโตมิได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นความดันกับเบาหวานนะคะ แนะนำโดยเฉพาะ2โรคนี้นะคะ อย่างความดันเนี่ยมันก็ไม่มีสาเหตุเขาเรียกว่ามันไม่มีผลแบบการอะไรว่ามันเกิดจากสาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมถึงเป็นโรคความดันสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ ๆ แล้วอะค่ะ มันก็จะเกิดจากวิธีที่มันก็จะเกิดจากที่เราใช้ชีวิตประจำวันนั่นแหละ เกิดจากอาหารที่เรากินนั่นแหละ แล้วที่สำคัญนะคะ การช่วยแบบลดรอบเอวลดสัดส่วนเนี่ยนะคะ การช่วยลดน้ำหนักเนี่ย การไม่เป็นโรคอ้วนความดันก็จะไม่เป็นด้วย เพราะฉะนั้นค่ะดีมากตัวนี้นะคะ และที่สำคัญเบาหวานก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยจำกัดปริมาณน้ำตาลที่จะเข้าไปสู่ร่างกายคุณด้วย เพราะฉะนั้นป้าแป้งแนะนำมากเลยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แล้วก็ใครที่ มีอินูลินนะคะ อินูลินตัวนั้นแป้งก็แนะนำมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานใส่แทนลงไปในเครื่องดื่มต่างๆของคุณได้เลย ตัวนี้แนะนำมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นความดันเบาหวานทานได้นะคะ วันนี้เป็นเมนอะ อันนี้คือท้องของแป้งเองนะคะ วันนี้เวลานี้คือตอน 5 โมงเย็นซึ่งผ่านการกินข้าวกลางวันมาเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญวันนี้เป็นเมนนะจ๊ะย้ำว่านี่คือพุงของคนเป็นเมน แต่ถ้าใครทำตามคำแนะนำที่แป้งแนะนำทุกอย่างที่แป้งแนะนำในเพจมารับรองว่าไม่ว่าจะเป็นเมนไม่เป็นเมนอะไรก็แล้วแต่หน้าท้องคุณจะสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ก็ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้โดยตรงนะจ๊ะ inbox มาได้เลยปะแป้งยังคงตอบเพจเหมือนเดิมนะคะทุกคน บ๊ายบาย